เรื่องนี้ยอมไม่ได้จริงๆครับ มาดามแป้งถึงกับหลั่งน้ำตาตอนแถลงข่าวเกี่ยวกับหนี้สินของสมาคมฟุตบอลไทยที่ต้องชำระกว่า หกร้อยหกสิบห้า ล้านบาท หลังจากที่อดีตนายกสมาคมฟุตบอลไทย ท่านสมยศพุ่มพันธุ์ม่วง ตำรวจท่านหนึ่งที่มาบริหารฟุตบอลไทยสร้างไว้ ทุกคนช่วยกันบอกหน่อยนะว่า ทีมชาติไทยจะได้ไปบอลโลกเมื่อไหร่ ฟุตบอลไทยจะรุ่งเรืองเมื่อไหร่ ถ้าสมาคมฟุตบอลไทยปัจจุบันยังต้องตามเช็ดล้างปัญหาในอดีตอยู่แบบทุกวันเนี้ย เมื่อไหร่จะได้ลงไม้ลงมือเต็มที่ในการสร้างอนาคตสร้างแผนทำทีมที่มัน เต็มกำลังสักทีอะ สรุปสั้นๆก็คือสมาคมฟุตบอลไทยได้เซ็นสัญญากับสยามสปอร์ตเรื่องลิขสิทธิ์การถ่ายทอดสดไทยลีกในปี สองห้าสี่สี่ โดยที่สยามสปอร์ตเนี่ยลงทุนให้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ และจะแบ่งกำไรให้สมาคมฟุตบอลไทย ห้าเปอร์เซ็นต์ หลังจากนั้นฟุตบอลไทยก็ค่อยๆรุ่งเรืองขึ้นเรื่อยๆนะในยุคโค้ชซิโก้ทำทีมชาติไทยมีกระแสบูมรวมถึงกระแสไทยลีกก็มีผลตอบรับที่ดีขึ้นมากๆจนกระทั่ง นายกสมาคมสมยศพุ่มพันธุ์ม่วงได้ดำรงตำแหน่งและ ยกเลิกสัญญานี้ในปี สองห้าห้าเก้า เพราะมองว่า ผลประโยชน์ผลกำไร ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันไม่พอแล้วก็รวมถึงปลดโค้ชซิโก้ออกไปด้วยเรื่องของการฟ้องร้องก็ดำเนินกันมาสักพักหนึ่งแหละแต่หนี้สินทั้งหมดต้องมาจ่ายในยุคของมาดามแป้งที่ดำรงตำแหน่งเมื่อปีที่แล้วเท่านั้นนะ โดยสมาคมชุดนี้ต้องจ่ายหนี้สินในอดีตรวมถึงค่าเสียหายที่แพ้คดีในทุกชั้นศาลรวมถึงดอกเบี้ยต่างๆนะกว่า หกร้อยหกสิบห้า ล้านบาทครับนอกจากนี้ยังมีการพูดถึงความไม่โปร่งใสในยุคของท่านสมยศพุ่มพันธุ์ม่วงด้วย โดยที่ค่าทนายนะในการดำเนินคดีทุกอย่างเนี่ยเพิ่มขึ้นร้อยเท่าจาก สามแสน ไป สามสิบ ล้านอย่างนี้เรียกว่าอะไรครับและเรื่องของฟีฟ่าครับปกติเนี่ยฟีฟ่าจะส่งเงินสนับสนุนให้สมาคมที่อยู่ในเครือทุกๆปีนะแต่ในยุคที่ผ่านมาครับมีการกู้เงินจากฟีฟ่ากว่า หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ล้านบาทโดยไม่มีแผนชำระหนี้ที่ชัดเจนทำให้หลังจากนี้เนี่ยฟีฟ่าต้องหักเงินสนับสนุนรายปีกว่าเท่าตัว ยาวจนถึงปี สองห้าเจ็ดสาม ครับ ใจเย็นใจเย็น ยังไม่พอครับยังมีการขายข้อมูลหลังบ้านของทีมชาติไทยและไทยลีกให้กับต่างชาติจนถึงปี สองห้าเจ็ดหนึ่ง ซึ่งนั่นทำให้ข้อมูลสำคัญของฟุตบอลไทยไหลรั่วถึงต่างชาติอีกครับเท่านี้ว่าแย่แล้วฮะปกติเนี่ยนายกสมาคมฟุตบอลจะไม่ได้รับเงินเดือนนะแต่ท่านสมยศเนี่ยรับไปเดือนละหนึ่งล้านซึ่งมีส่วนที่ได้จากไทยลีกด้วย ดังนั้นน่าคิดนะว่าที่ยกเลิกสัญญากับทางสยามสปอร์ตเนี่ยพอได้ส่วนแบ่งกำไรน้อย พอทีนี้ยกเลิกไปปุ๊บก็เลยได้ส่วนแบ่งไทยลีกเข้าตัวเข้าเงินเดือนเต็มๆ แต่สุดท้ายเนี่ยก็ได้มีการอ้างนะฮะว่าได้คืนสมาคมไปแล้วสามสิบสองล้านบาทแต่ก็ไม่มีหลักฐานยืนยันครับและยังไม่ได้เงินคืน ขอให้ทุกคนตัดสินกันเองแล้วกันว่าอดีตที่ผ่านมาเกิดอะไรขึ้นอนาคตของทีมชาติไทยถ้ามันเดินก้าวได้ช้าอยากให้ทุกคนเข้าใจว่ามาดามแป้งหรือใครก็ตามที่จะมาบริหารในอนาคตรับภาระที่หนักมากๆในอดีตช่วยกันให้กำลังใจทีมชาติไทยนะฮะผมก็หมดคำจะพูดจริงๆหวังว่าทุกคนจะเข้าใจกับสมาคมชุดนี้และ จะว่าไงกับในอดีตก็ ลองพิมพ์เข้ามาสุภาพสุภาพแล้วกัน นะ